ครับขณะนี้เราก็อยู่กันที่สวนแตงแห่งเมืองร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้นะ เรายังไม่เจอเจ้าของสวนเลยนะครับ เราก็เลยมาแอบถ่ายไว้ก่อนเลย อันนี้นะครับ ซึ่ง มีการออกแบบแปลงได้สวยงามมากเลยนะครับ สังเกตดูว่าเนี่ยเขาทำเป็นซุ้มอย่างนี้นะครับ เป็นซุ้มสามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็มีการขึงเชือก กันไม้ตรงหัวหลักนี่ล้มด้วยนะครับเนี่ยเป็น ขึงเชือกมาแล้วก็มีการปักหลักตรงนี้ด้วย แล้วก็ ซุ้มสามเหลี่ยมเนี่ยก็ ทำเป็นไม้นะครับไขว้กันอย่างนี้ ลักษณะเหมือนกาแลทางเมืองเหนือ นี่ครับ แล้วก็ คลุมด้วยตะข่ายอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแตงแต่ว่า ก็เดี๋ยวขอดูผลไม้นิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นแตงกวาหรือแตงร้านก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะลูกใหญ่พอสมควรนี่นะครับ แล้วก็ ทำเป็นซุ้มสามเหลี่ยม ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยยาวเป็นหลายสิบเมตรเหมือนกัน แล้วก็ คลุมด้วยตะข่ายลักษณะนี้นะครับ ครับ แล้วก็ปลูก โดยการที่ว่า ใช้ อันนี้ก็เป็นผ้าพลาสติกนะ แล้วก็เจาะรูนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็เป็นพลาสติกดำแล้วก็คลุมดินไว้ เข้าใจว่าเขาน่าจะยกร่องก่อนนะครับ เนี่ยยกร่องก่อนแล้วก็อาจจะเอา อะไรบางอย่างไม่แน่ใจว่าเป็นของร้อนหรือเปล่าครับ เป็นถ้วยกระป๋องหรืออะไรพวกนี้ครับ เจาะรูพลาสติกแบบนี้ แล้วก็ หยอดเมล็ดลงไป ต้นไม้ก็ ต้นแตงนี่ก็ขึ้นทางนี้นะครับ แล้วก็ เลื้อยขึ้นไปตามตะข่าย ที่ถักเอาไว้นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องเสียเวลากับการทำหญ้ามากเลยพลาสติกนี่น่าจะใช้ได้หลายครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายทำไปพลางๆก่อน เพราะว่า ยังไม่พบเจ้าของสวนเลยนะครับ เราก็แอบถ่ายไปก่อน ถ้าเราได้ยินเสียงฟังสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้ยินเสียงตึกๆนี่น่าจะเป็นเสียง ของปั๊มน้ำนะครับ นี่ที่มีการวางระบบน้ำอย่างดีเลย เดี๋ยวเรามาดูท่อตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้ฮะ อันนี้เนี่ย น่าจะเป็นคล้ายๆระบบน้ำหยดนะ อันนี้ครับ อันนี้เป็นระบบน้ำหยดซึ่งไม่เปลืองน้ำนะครับ รูปแบบเนี่ยคงเป็นลักษณะของเขาเขาน่าจะทำเป็นลักษณะว่าทำเป็นร่อง ยกร่องขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปูตัวที่ว่าเป็นแผ่นพลาสติกสีดำเสร็จแล้วก็ปักไม้แล้วก็ขึงตะข่าย จากนั้นก็ปลูก ลงไปในรูของพลาสติกสีดำเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ต้องเสียเวลากับการทำหญ้ามากนะครับ แล้วก็ขึ้นมานี่เลยรูปแบบค่อนสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ เรารออยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าของสวนยังไม่มาเลย เอานี่ครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ย มี เถาไม้เลื้อยพวกนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นฟักทอง เพราะว่าเห็นดอกเป็นลักษณะคล้ายๆฟักทองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเจ้าของสวนมายังไงเนี่ย เราได้พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้พบเจ้าของสวนหรือเปล่า เราก็เลย แอบถ่ายไปก่อนวันนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าสังเกตดูเนี่ย ตามขั้วต้นหลายๆจุดเนี่ย มีการ ตัดออกไปแล้ว แสดงว่ามีการเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะปลูกไป พอตอนนี้เนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว เจ้าของก็คงเก็บแล้วก็ทยอยขายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ออกมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเข้ามาในนี้เนี่ยจะรู้สึกร่มรื่นมากเลยนะครับ ในนี้ อันนี้นะ ถ้าเจ้าของสวนมาเนี่ยก็ อยากจะสอบถามนิดนึงนะครับ ว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ดูแล้วเนี่ยงามมากเลย แล้วก็ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็การดูแลก็ไม่ยากมากนะครับ เพียงแต่วางรูปแบบให้สวยงาม แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ง่าย อันนี้เนี่ยเขาก็เดินเก็บไปตามทางเดินนี่ยาวขึ้นไปทางนู้นเลย ลักษณะแบบนี้ ตะข่ายที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นตะข่ายยาวเลยครับ พอขึงเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเหลือเขาก็มัดไว้ที่หัวแปลงลักษณะนี้ อันนี้ครับ อันนี้ก็ หลุมหนึ่งก็สังเกตดูก็เป็นประมาณต้นหรือ2ต้นนะครับเนี่ยหลุมหนึ่งก็ต้นหนึ่งสองหรือ2ต้นเท่านั้นเอง โดยปกติเนี่ยการปลูกพืชลักษณะนี้เนี่ยจะหยอดหลุมหนึ่งประมาณสัก3เมล็ดได้ แล้วก็บางทีก็4เมล็ดนะครับ แล้วเหลือไว้ประมาณ1หรือ2เมล็ดนะครับ เพื่อไม่ให้มี จำนวนต้นมากเกินไป หลุมนี้ก็เหลือ2ต้นนะครับ หลุมนี้เนี่ยมีต้นเดียว แล้วก็หลุมนี้ก็ต้นเดียว นี่ก็จะเห็นแตง แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นแตงกวาพันธุ์อะไรนะครับ ต้องรอเจ้าของสวนอีกทีนึง อันนี้เนี่ยที่เราเห็นเหลืองๆกระจายทั่วไปเลยเนี่ย ก็เป็นดอกนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะกลายเป็นผล อันนี้เลย ก็ อันนี้เราพบเห็นก็นำมาฝากดูนะครับ เป็นรูปแบบที่ น่าก๊อปปี้อย่างยิ่ง <laughs> ครับเดี๋ยวเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าพบเจ้าของสวนยังไงเนี่ย เราก็ จะสอบถามแล้วก็ขอความรู้ของ เขาเพิ่มเติมนะครับ อ๋อเนี่ยครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเรามาดูระบบท่อน้ำนิดนึง ตรงนี้ก็คือ อันนี้เป็นท่อน่าจะเป็นท่อหลักนะครับ ท่อหลักอันนี้ แล้วก็ เนี่ยถ้าถอยหลังกลับไปตรงนั้นจะเป็นปั๊มน้ำแต่เราไม่แน่ใจนะครับ ตรงนั้นก็คือปั๊มน้ำของที่นี่ ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นน่าจะเป็นอาจจะเป็นบ่อน้ำบาดาลได้เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะครับ ว่าเป็นบ่ออะไร มีน้ำรั่วด้วย ดูแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าเขาเอาน้ำมาจากไหนนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำใต้ดินหรือเปล่า เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคล้ายๆพวกจำพวกที่เรียกว่าควายเหล็กนะครับ ตอนนี้ต้องขอโทษทีครับยังดูไม่ออกเลยว่า น้ำมาจากไหน เนี่ยครับน้ำไม่แน่ใจว่าดูดมายังไงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำบาดาลใต้ลึกลงไปข้างล่างหรือเปล่าแล้วก็ สูบเสร็จแล้วก็ดันมาตามท่อเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าพูดก็เป็นเรียกว่าเป็นท่อเมนหลักนะครับ ของแปลงสวนแตงแห่งนี้ แล้วก็ข้ามมานี่ค่ะนี่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น ก็คือเป็นผืนนาแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วแล้วเขาก็คงไถแล้วคงอาจจะลงอะไรต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาวางปั๊มน้ำตรงนี้แล้วก็ดันน้ำมาตามท่อลักษณะนี้ครับ อันนี้ก็มาแยก3ทางตรงนี้ แล้วก็มีวาล์วเปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วถึงตรงนี้เนี่ย อันนี้ครับ ก็ ตรงนี้ก็มีการเจาะรูนี้แล้วก็ใส่ท่ออันนี้เป็นท่อสีฟ้าๆนี่ก็ท่อ PVC อะนะแล้วก็เป็นท่อ PE สีดำตัวนี้ แล้วก็ ท่อตัวนี้เนี่ยก็วิ่งอย่างนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยไปตามแปลงเลยเนี่ยก็ยาวไปจนสุดแปลงเลย นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับนี่แล้วก็ มีท่อนี้แล้วก็ต่อน้ำออกไปทางนู้น นี่นะครับ เนี่ยก็อันนี้น่าจะเป็นการเจาะ เสร็จแล้วก็ใส่ท่อ PE ตัวนี้ลงไป แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรูเล็กๆเหมือนกับเป็น มันคล้ายๆกับเป็นท่อของระบบน้ำหยดนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คงเหมือนกันเพียงแต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งที่เคยอันนี้ไม่เคยเห็นนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่เปลืองน้ำมาก แล้วก็ น้ำที่ไหลออกมาก็ รดแปลง สวนแปลงผักโดยตรงเลยนะครับ ทั้งหมดคร่าวๆนี้ก็เป็นระบบน้ำของที่นี่ซึ่งวางไว้ได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองมากด้วย ครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเจ้าของแปลงมายังไงเจ้าของสวนนี้มายังไงเราก็จะได้พูดคุยเพิ่มเติมนะครับว่าเขาใช้ ปุ๋ยอะไรใช้ยาฆ่าแมลงรูปแบบไหน อันนี้เป็นเกษตรชีวภาพอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้เราได้แต่ชมความสวยงามไปก่อนนะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเพิ่มเติมค่อยว่ากันนะครับขอบคุณครับครับตอนนี้เราก็พบเจ้าตัวคุณลุงเจ้าของสวนอันนี้โทษนะครับพอดีผมมาถ่ายเนี่ยยังไม่ทราบว่าเป็นแตงอะไรครับเป็นแตงกวาไหม
แตงกวา
อ๋อครับที่เห็นตรงนี้นะครับนี่คือสวนแตงกวาเลยนะครับ
แตงกวาแตงร้าน
แตงกวาแตงร้านใช่ไหมอ๋อน่าจะเรียกแตงร้านซะมากกว่านะ
แตงร้าน
อ๋อครับครับอันนี้เนี่ยคุณลุงก็ทำเป็นซุ้มลักษณะสามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างนี้เลย นะครับขั้นตอนเนี่ยทำยังไงครับทำไมถึงสวยขนาดนี้ได้ครับเริ่มจากอะไรก่อนครับ
แล้วมันดูแลมัน
อ๋อมันดูแลนะ
<laughs> รักษามัน
รักษามันนะครับตัวนี้เนี่ยเรายกร่องก่อนไหมครับ
อยากใส่ปุ๋ยแล้วก็ยกล่องแล้วก็
อ๋อ
สาย
เราพรวนดินก่อนใช่ไหมพรวนดินก่อนใส่ปุ๋ยยกร่อง
สายน้ำ ยกล่องแล้ว
เสร็จแล้วก็ปูพลาสติกสีดำใช่ไหม
แล้วก็สายก่อนแล้วไอ้พลาสติกไอ้ค่อยยกล่อง ค่อยคุมผ้า
อ๋อ ก็คือว่ายกร่องเสร็จแล้วดึงสาย ตัวนี้นะดึงสายพลาสติกสีดำอันนี้เป็นพลาสติกอันนี้เป็นน้ำหยดใช่ไหมครับ
น้ำหยดใส่
ดึงสายไปตามร่องให้ยาวไปสุดก่อนใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็คลุมผ้าทับท่อนี้ไปนะอ๋อพอคลุมผ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปักไม้ ใช่ไหมครับ
ปักไม้นี่กะให้มันเห็นยอดเห็นให้มันเกิดไอ้ผลมันก่อน
อ๋อ
แล้วค่อย ทำร้านมันทำร้านมัน
เดี๋ยวนะ ปักไม้ก่อนปลูกหรือว่าปลูกก่อนครับ
เราก็ต้องปลูกก่อน
อ๋อก็คือพอพรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วก็ดึงสายยางสุดแปลงเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วก็ เจาะรูของพลาสติกใช่ไหม
ไม่รู้เรา เขานั่นมาเองแล้ว
อ๋อพลาสติกที่สำเร็จรูปมาแล้วมีรูมาสำเร็จรูปแล้วเขาเว้นระยะมาถูกต้องหรือเปล่าครับ
สำเร็จมาแล้ว ถูกต้องแล้วก็อยากได้ถี่ได้ห่างแล้วก็ ทำตามรูนั่นแหละ
อ๋อเขาก็มีรูนะถึงผมสังเกตดูรูเนี่ยก็ ห่างกันประมาณสักรูละ30 เซนได้นะ
30 เซน
30 เซนได้เนี่ยครับเดี๋ยวนะ อันนี้รูนี้ก็อ๋อใช่ใช่แต่ละรูนี้ก็ห่างกัน30 เซนนะ
ประมาณ
แล้วก็หยอดลงไปในรู หยอดหลุมละกี่ต้นครับ
สอง
สองต้นนะ
ประมาณสัก2 ต้นนี่แหละ
อ๋อหยอดหลุ
2 เมตร2 เมตร
มละสองต้น
ประมาณ2 เมตร
ใช้เมล็ด2 เม็ดนะ
ประมาณ
ถ้ามันขึ้นสองต้นก็ปล่อยไว้เลยถ้าขึ้นต้นเดียวก็ช่างมันนะ
ปล่อย ปล่อยเลย
อ๋อปกติก็ขึ้นง่ายนะครับ เสร็จแล้วพอโตได้แค่ไหนครับ
โตประมาณสัก กะใบแล้วก็ ไอ้ตะข่ายเลย
อ๋อ
ใส่ตะข่ายเลย
โตสักเป็นศอกไหมหรือว่ายังไงครับ
ไม่มันเราเหลียวเห็นมัน
เห็นมันงอกขึ้นมาสักคืบหนึ่ง
จะประมาณเห็นเป็นใบแรกใบสองใบสามแล้วก็ ทำตะข่ายเลยใส่ตะข่าย
อ๋อทำตะข่ายเลยนะ
ใส่ตะข่ายเลย
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ปักไม้ก็ปักไม้ก่อนแล้วก็ขึงตะข่ายเลยขึงตะข่ายเลยนะแล้วก็นี้ก็ให้มันเลื้อยขึ้นไปบนตะข่ายเลย ต้องมีการเด็ดยอดเลยไหมครับ
ไม่
ไม่ต้องนะ บางทีเคยได้ยินว่าเขามีการเด็ดยอดพวกอันนี้ให้มันแตกเยอะๆไหมหรือคุณลุงเด็ดไหม
ไม่ปล่อยเลย
ลุงไม่โทษนะครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
สมควร
ลุงสมควรนะอ๋อได้อันนี้ก็ไม่มีการเด็ดยอดอะไรก็ปล่อยให้มันเลื้อยขึ้นไปเลยนะ
ปล่อยเลย
อ๋อครับที่เห็นตอนนี้เนี่ยปลูกมากี่เดือนแล้วครับ
นี่ประมาณสักเดือนแล้วเฮ้
ฮะ อ๋อ
เดือนแล้วเดือน
อ๋อ
กว่าแล้ว
ปลูกมาสักเดือนกว่าๆแล้วนะครับ
เดือนกว่าแล้ว
อ๋อ
เดือนกว่า
เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้วนี่พอดีเจอคุณลุงก็ถ่ายเพิ่มเลยอ่า
เดือนแล้ว
เอาแล้วเมื่อกี้เด็กคนหนึ่งมาเจอป่ะ
ใช่ใช่คุณลุงอธิบาย ไม่เจอไม่เจอใครไม่เจอใคร
ว่าลูกสาวเจ้าบ่าว
วิ่งบ่
เออ
แมน
อืมอืม
สาว
อ๋ออันนี้ก็ปล่อยอันนี้ปลูกกี่เดือนแล้วนะครับ
เดือนแล้ว ประมาณเดือนกว่าแล้ว
อ๋อประมาณเดือนกว่าได้ขนาดนี้นะ
เดือนครึ่งนี่เจ็บเม็ด
เดือนครึ่ง
เจ็บผลเลยเดือนครึ่งเจ็บผลเลย
คือลงเม็ดไปเนี่ยเดือนกว่าๆแล้วเดือนครึ่งก็เก็บได้แล้วนะ
ผล เดือนครึ่งเจ็บแล้ว
อ๋ออันนี้ผมเห็นมีรอยตัดไปบางส่วนแสดงว่ามีการเก็บไป
ตัดไปแล้วตัดไปเป็น
ตัดไปแล้วหลายรอบนะ
อาทิตย์แล้ว
อันนี้เก็บทีนึงเนี่ยได้เยอะไหมเก็บทุกวันเลยนะ
เก็บทุกวัน เก็บทุกวันเดือนละ
อ๋อ
4-5 สอบ2 สอบ 3 สอบนี่แหละแล้วแต่
ทุกวันตอนเช้าหรือตอนเย็นฮะ
ตอนเช้าหรือ
ตอนเช้านะ กระสอบสี่ห้ากระสอบนี้กี่โลได้ครับเก็บทีนึง
ประมาณสัก 30เนี่ย
อ๋อ30 กิโลก็คือเด็ดเด็ดทุกวันนะวันละ30
ประมาณ3
โลได้เลยนะอ๋อครับครับ
กิโล
อันนี้เนี่ยปลูกไปเดือนกว่าๆเดือนครึ่งก็เก็บได้แล้ว
เดือนครึ่งเก็บแล้ว
เก็บได้แล้วนะอันนี้เก็บได้หรือยังครับ
ฮะ
อันนี้เก็บได้หรือยัง
วันนี้ยัง
ยังนะต้องยาวกว่านี้หน่อยนะ
ต้นโตกว่านี้นิด
ต้องโตกว่านี้นะอ๋อเดือนครึ่งเก็บได้แล้วแล้วก็เก็บได้ถึงเมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนนี่แหละเดือนเนี้ย
คืออายุมันเท่าไหร่ฮะช่วงนี้
ประมาณเดือนแหละเราเก็บได้เดือนเป็นเดือนนะ
เป็นเดือนเดือนเลยนะ
ถ้าเรารักษาได้แล้วก็เป็นเดือน
อ๋อถ้ารักษาดีๆรวมๆแล้วน่าจะ3 เดือนนะนับตั้งแต่ปลูกนะต้นมันนะ
เก็บได้ตั้ง3 เดือนเนี่ย
อ๋อ ครับครับก็เดือนครึ่งแกเก็บไปอีก2 เดือนเลยลักษณะแบบนี้อืม
ที่ไอ้ลูกขนาดไหนมันเก็บได้มันมึงกันมันกัน
อันนี้เนี่ยพอคลุมพลาสติกดำนี่ก็เหมือนกับไม่ต้องทำหญ้ามากอ๋อเนี่ยลูกนี้
อันนี้ก็ได้แล้ว เจ็บแล้วนี่ตึงแล้วนี่
โอ้นี่ก็
ตึงแล้วนี่ปกติต้องใช้
แตงร้านนะครับไม่ใช่แตงกวาตอนแรก แล้วสวนแตง
ปกติต้อง
อืม ครับ
ปกติมันต้องเหมือนนั่นแล้วมันต้องใช้กระไตแล้ว
ครับ ต้องใช้ตะไคร้นะ
ไกตัด
อ๋อมันจะมีเวลาตัดก็จะมีกรรไกรตัดนะ อืมครับ เอ๊ะแล้วเวลาเก็บต้องคานเข้าไปอย่างนี้เหรอครับ
<laughs>
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอไม่ได้เก็บจากด้านนอกเหรอครับ
มันคล่องดี
อ๋อก็ถนัดได้นะเออจริงๆข้างในใช่ใช่
อันนี้เขาเจ็บแล้วนี่
ใช่ใช่พอ
เขาเจ็บแล้วนี่
ครับครับ
เขาเจ็บแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกผมนึกว่าเก็บจากข้างนอกอย่างเดียว
ลูกมันจะอยู่ข้างใน
เออ ลูกอยู่ข้างในพอเข้ามาข้างในนี่ลูกเต็มเลยมองจากข้างนอกไม่ใช่เห็นนะ
ก็เจ็บข้างใน
อ๋อครับครับ
ลูกมันเต็มแล้วนี่
อืมอืม
ว่ามันอันนี้
อืม
ลูกขนาดนี้เก็บได้เก็บได้
เออ
ได้ครึ่งทางยังไม่ครึ่งทางนะนี่
ครับ
ประมาณ ส่วน1/3แหละ
อ๋อหมายถึงว่าระยะเวลาการปลูกเหรอ
การเจ็บ
การเก็บนะ
การเจ็บ
ก็1/3ก็เราปลูกมาเดือนครึ่งเดือนกว่าๆแล้วก็เก็บตั้งแต่กี่วันแล้วครับเนี่ยแปลงนี้
เจ็บประมาณอาทิตย์แล้วเนี่ย
อ๋อนี่เก็บได้เป็นอาทิตย์แล้วนะปลูกมาเดือนกว่าๆแล้ว แสดงว่าเก็บไปได้ถึงอายุ3 เดือนได้เลยนะ
เดี๋ยว เขาเจ็บไปแล้วทีนึงแล้วมันมี
อืม โอ้นี่ก็ลูกใหญ่อยู่นี่ลูกใหญ่นี่อืม
นี่
ครับ
มัน
ไม่อ๋อยังไม่ต้องเด็ดก็ได้อ๋อเด็ดไปก่อนฮะ
ให้ ใช่ล่ะเอา
<laughs>
เขาไปกิน
อ๋อ
เขาเจ็บไปทีนึงแล้วเขาเจ็บไป
อ๋อครับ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 
เขาสั่ง
ครับ
อยากให้เพิ่นเบิ้งที่บอกว่าลูกขนาดนี้ขนาดนี้เอานี่เอา
อืม อ๋อครับ
ใช่ล่ะ ไทยเหรอ เอานี่
แล้วคุณลุงใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ย 15โอ้ลูกนี่ลูกใหญ่แล้วนี่
นะครับ
ใหญ่แล้วนี่
โอ้ใช่ใช่ใช่อยู่ซ่อนอยู่ข้างล่างโอ้ลูกนี้ใหญ่มาก
เขาไม่เห็นนี่ ลูกนี้ใหญ่เนี่ย
นี่อันนี้ของจริงเลยแตงร้านของจริงเลย
มันใหญ่
อ๋อครับครับ
เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น
อืม ครับ อืม แล้วคุณลุงเก็บคนเดียวเหรอครับเนี่ย
เจ็บแฟนส่วนมากแฟนเขาเจ็บ
แฟนเก็บนะ
อันนี้เราแค่มารักษา
อ๋อแฟนก็เป็นคนเก็บไปขายนะ
อันนี้ อันนี้
ไปขายที่ไหนครับ
ตลาดนัด
อ๋อไปขายตลาดนัดนะอืมเอ๊ะตลาดนัดหน้าบ้านค่อยหรือเปล่าครับ
อันนี้เราก็เจ็บออก มีไปทุกที่
ไปทุกที่นะอ๋อ
พ่อไปยังเด็กหน่วยแล้ว
อ๋อ
เอาอีกหน่วยนึงเอา
อืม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 
นี่
ครับ
เอานี่
โอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่อันนี้ก็ใช้ปุ๋ยหยอดตามหลุมตามนี้
ไม่เราละลายใส่น้ำ
อ๋อละลายใส่น้ำ
ปล่อย ไปตามสายยางเลย
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นมีท่อตรงนู้นน้ำมาจากไหนครับ
น้ำบาดาล
อ๋อมีเจาะท่อใต้ดินนะอ๋อผมเดินไปที่ปั๊มแล้วผมก็งงเฮ้ยน้ำมาจากไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ใต้ดิน <laughs> มันมีท่ออะไรไงท่องอๆ
มีท่อ ขุดลึกลงไปนะแล้วก็วางท่อมาตรงนี้แล้วก็แยกไปตามร่องแปลงต่างๆอืมใช้ปุ๋ย15 15ผสมน้ำละลายเอานะ
15ละลาย
ละลายเลยแล้วก็หยอด ไปตามท่อมาตามท่อเลย
แล้ว น้ำอะไรไม่ใช้สายยางดูดก็ไปดูดิ
ครับครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน ได้ได้ ที่ผมไปดูทีนึงแล้วผมไม่เข้าใจ ว่าเอ๊ะ น้ำมาจากไหนกันแน่
เจาะบ่อบาดาล
อืม แล้วแมลงนี่ทำยังไงถ้ามีแมลง
แมลงถ้ามีแมลงแล้วก็ใช้ยานั่น ยาหนอน
อ๋อยาหนอนนะ
ยาแล้วก็ฉีด ใช้ฉีดพ่นใช้พ่น
อืมเป็นยาอะไรครับชื่ออะไรครับ
ส่วนมากจะใช้ไอ้ อะไรล่ะ เป็นไอ้อีก้า
กีต้าเหรอ
น้ำมันออกแรงออก
อืมครับอันนี้น้ำรั่วหน่อยนึง
มันแตกท่อมันแตก
ท่อแตกนะ อ๋อเมื่อกี้มาดูแล้วนะครับว่าตรงนี้มันคือตัวนี้เป็นควายเหล็กแล้วก็มาประยุกต์เป็นปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นมาคราวนี้เนี่ย น้ำเนี่ยเดี๋ยว
ขึ้นมาด้านนี่
อ๋อนี่
ท่อดูดแล้วให้ปุ๋ยแล้วก็ตอนนี้ไหม
ฮะ
ตอนนี้ไหม
ครับ
เอ๊ะน้ำปุ๋ยไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ตัวนี้ไหม
อ๋อ
ดูดด้วยเนี่ย
ครับครับ น้ำปุ๋ยก็คือใส่ในถังนี้
ทาง
ใส่ถังนี้พอ มาจ้ำกับตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เข้าตรงนี้เลยนะครับ
มันก็ดูดไป
นี่มีรูอยู่เสียบรูนี้ปุ๊บมันก็ดูดเข้าไปเลย
แล้วก็เปิดตัวนี้ใช่ไหมมันก็ดูดไปเลยตามสายน้ำ
ดูดเข้าไปเลยนะ เราก็ดูดไปตามท่อนี้เลยอ๋อ อืม
พยายาม
ตัวนี้ดีนะตัวนี้ควายเหล็กดีนะ
ตัวเหล็กมันแก่แล้วมันนานแล้ว
แก่แล้ว
10 กว่าปียี่
อืม
เกือบ
ตรงนี้
จะ15 ปีแล้ว
อ๋อ15 ปีแล้ว บาดาลนี่ลึกไหมครับ
ประมาณ30นี่มั้ง
อ๋อ30 เมตรเลยเหรอ
30 เมตรนี่แหละ
อ๋อเนี่ยครับก็คือว่า มีควายเหล็กตัวเนี้ยก็ดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็มาตามท่อนี้เลย มาตามท่อนี้เลยแล้วก็ มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นท่อเมนตรงนี้เลย อันนี้ แล้วก็แยกทีนี้ก็แยกไปครับแยกไปตามแปลงต่างๆพวกนี้ อันนี้แปลงนี้สวยงามมากเลย แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหญ้าก็ไม่ค่อยมีด้วยใช้พลาสติกนี้
ต้องขยัน
ขยันด้วยนะลุงก็ดูแลดีมากเลยนะ
ต้องขยันเลย
ผมมาดูมันไม่เหมือนกับไม่เหนื่อยเลย
ใช่ใช่
<laughs> ที่ไหนได้
อันนี้มันก็ยังรกอยู่นะนี่
<laughs> ดูเหมือนง่ายนะ
ยังรก
อืม
ยังรกอยู่
ครับ
มีหญ้าอยู่ถ้า ดีมากนี่ต้องเอาหญ้าออก
ครับ เอาหญ้าตรงแต่ว่าบนแปลงมันไม่ขึ้นเลยนะ
ไม่มันพาก
บนแปลงมันมีผ้าคลุมเนี่ยไม่ขึ้นเลย
ถ้าเอาหญ้าออกหมดสะอาดให้มันสะอาดสะอาดมันก็
อ๋อ
แมลงก็ไม่มี
ครับ เวลาเก็บนี่ก็มุดไปใต้นี้เลยนะ
นะ ก็คานไว้นี่แหละ
<laughs> คานไปคานนี้เวลาเก็บเนี่ยครับ เวลาเก็บก็ไม่ตอนแรกนึกว่าเดินสบายๆข้างนอกไม่ใช่นะเนี่ยคานเข้าไปในนี้เลยซึ่งกลางวันก็เก็บได้นะเพราะร่มมากเลยเนี่ย แล้วก็ถ้าเราคานเข้าไปในเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วนะครับ ว่ามันมีผลไม้มีผลแตงร้านเนี่ยเยอะกว่าข้างนอก
ข้างใน
ข้างในนี่มีเห็นเยอะกว่าข้างนอกนี่ดูเผินๆไม่ค่อยเห็นเลย
อ่า
ส่วนใหญ่มันจะห้อยลงข้างในหมด
มันจะห้อยข้างใน
อืม อันนี้ก็มัดเชือกอันนี้มัดเพื่อกันล้มนะ
กันล้มด้วย
อ๋อลังฝั่งนู้นก็ลังแบบนี้เหมือนกัน
ล้างเหมือนกัน
อ๋อลังแบบนี้เหมือนกันนะ
เราต้องดึงให้มันไม่ต้องล้มไม่ต้องหลักมันไม่เอ็นนะ
อืมอืมอืม
ไหม
อืมครับ
อันนี้ตรงนั้นมันควายวัวมันกินแล้วเนี่ยทางนั้น
อ๋อ อ๋อ
คนเผลอ
อ๋อตรงนั้นมีเหมือนกันเผลอคนควายก็กินไปตรงนี้เนี่ยพอปลูกเสร็จแล้วมันสมมติมันเหี่ยวไปเนี่ย
ไป ฮะ
สามารถปลูกเราก็คงตะข่ายอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมครับแล้วปลูกต่อได้ไหม
ได้ต้องเปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนเป็น
อ๋อ
ถั่วหรือไอ้ข้าวโพดไปซะ
แต่รูปแบบอย่างค้างอย่างพวกเนี้ยเราคงไว้เลย
ไม่เราต้องรื้อออก
ต้องรื้อออกเลยเหรออ๋อพวกนี้ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยตาข่ายไม้ไผ่พวกนี้
รื้อออกเลย
ท่อสายยางพวกนี้รื้อออกมาเลยครับ
ไม่ไอ้สายยางไม่รื้อแต่ไอ้ไม้กับตะข่าย
ใช่ อ๋อรื้อแต่ไม้กับตาข่ายนะ แล้วเราก็ปลูกใหม่
ปลูกข้าวโพดปลูกไอ้ถั่วไปอย่างนั้นน่ะ
อ๋อปลูก
ถั่วฝักยาวไปอย่างนั้นน่ะ
ถั่วฝักยาวนะพอถั่วฝักยาวงอกอีกทีหนึ่งเราค่อยก็ปักร้านใหม่
ปักล้าง
ก็ร้านก็แบบทำแบบนี้เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันนะอ๋อ
แล้วมันใช้เชือกตัวนั้นน่ะ
เป็นเชือกแล้วก็เป็นแนวตรงซะมากกว่าไม่ได้เป็นสามเหลี่ยม
ไปไม้เดี่ยว เป็นเดี่ยวมันเดี่ยว
เป็นเดี่ยวนะอ๋อ
เดี่ยวไปเลยตอนนั้นถ้าปลูกถั่วนะ
อืมครับครับครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่ตรงที่มีปั๊มน้ำเนี่ยมันคือแปลงนานี่อันนี้ทำนาป่ะครับ
แปลงนานี่จะ แปลงนานี้จะทำใหม่แล้วนี่ว่าจะลงไอ้
อ๋อทีนี้ไถก็จะลง
อันนี้จะลงไอ้ปลูกแตงอีกไอ้ตรงนั้นก็ปลูกก็จะปลูกข้าวโพดนะ คนละครึ่ง
อ๋อ เนี่ยก็เป็นการใช้ที่ดินที่คุ้มค่านะครับปกติหน้านาก็ทำนาไปนะ แล้วพอหมดหน้านาเนี่ยเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณลุงก็มาไถไถเสร็จแล้วก็ปลูกข้าวโพดนะปลูกข้าวโพดกับอะไรแล้วนะครับ
ทำ ข้าวโพดกับแตงนะจะลงแตง
ข้าวโพดกับแตงนะลงแตงไว้อ๋อ อืมดีเลย ก็
ก็อย่างนี้ทุกปีแหละ
เป็นอย่างนี้ทุกปีนะ
ทำอย่างนี้ทุกปีหลายปีแล้วนี่
อืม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 
ประมาณสัก4-5 ปีแล้วมั้ง
อ๋อ4-5 ปีแล้วนะอ๋อครับครับ
ทำอย่างนี้
ราคาดีไหมครับแตงนี่
โอ้ก็พอได้ลูกชายเลี้ยงลูก
ครับเดี๋ยวนี้เขาสถ้าเกิดไปส่งราคาประมาณ
ลูกก็โรงเรียนก็ไม่ใช่เงิน เดี๋ยวนี้เขาขายประมาณโลละ10 บาทนะ
ถ้าเกิดขายปลีกเหรอ
ปี ขายปีนั่นแหละโล10 บาทเราก็แถม
อ๋อ
อะไรให้นะ
ก็คือว่าอย่างนี้เราไม่ได้ไปขายส่งที่ไหนใช่ไหมฮะ
ไม่เลย
แล้วก็คือว่าพี่ป้าแกก็มาเก็บเสร็จแล้วกลายไปขายตลาดนัดเป็นลักษณะขายปลีกนะโลละ10 บาทนะโอ้ดีเลยครับอืมอืม วันหนึ่งก็ได้30-40 โลเลยนะอืม
3 โล 30 โลมันก็ ไม่แน่บางก็มากกว่านั้น
อืม ครับครับแต่ดูน่าจะเยอะเลยนะ
อันนี้มันยังน้อยนะเนี่ย
ไม่ใช่น้อยผมดูเก็บ
บางทีไม่ใช่บางทีก็ปลูกเยอะกว่านี้นะ
ครับ ครับ
ทีละอย่างนี้มันก็เรียกซุ้มใช่ไหม
อ่าครับทำเป็นซุ้ม
ซุ้มอันนี้มันแค่6 ซุ้มใช่ไหมปกติผมอย่างน้อยก็8
ครับ
ซุ้ม
อ๋อ
9 ซุ้ม 10 ซุ้ม
ก็ อ๋อ
อันนี้มันแต่ก่อนผมปลูกส่งใช่ไหม
อืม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 
ส่ง แต่ก่อนนี้มันส่งมันเขาให้ราคาแค่7
ครับ
บาทได้ไหมล่ะ
ครับครับ
โอ้ย
โอ้
ตายเลย
อืมทีนี้มาขายเองดีกว่านะ
เนี่ย เพราะว่าไอ้เดี๋ยวนี้โรงงานมันเจ๊งไหม
ครับ
มันเจ๊งเราก็มาทำปลูกเองขายตลาดนัดเอาดีกว่า แล้วก็เหลือแล้วก็วัวไอ้ลูก
อืม
พี่มันไม่สวยเราก็ให้วัวกินแม่
อ๋อใช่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 แล้วก็เป็น
ก็อย่างนี้อย่างนี้งอๆเนี่ยอย่างนี้แล้วก็เราให้วัวกินก็ได้
ครับงออะไรพวกนี้ก็ให้วัวกินได้อ๋อ
นี่
ครับครับ
ก็
อืม
อันนี้มันนั่นแล้วนี่
อืม
เดือนประมาณเดือนเก็บได้เดือนนี่แหละ
เดือนหนึ่งนะอ๋อครับ
ประมาณเดือน
อืม อันนี้ก็ ดีเลยครับ
เขาก็ชมอยู่เหมือนกันนะปลูกป่านี้ได้สวย
ครับ สวยครับสวย
สวยสวยสวย
แล้วก็ดูแข็งแรงมั่นคงมีการขึงดูเดี๋ยวมีการขึงเชือกขึงอะไรแล้วก็ระบบน้ำก็วางไว้ดีดีมากเนี่ยอันนี้ไม่เปลืองน้ำด้วยเท่าไหร่นะ
ก็ตักตักก็อย่างนี้แหละ
อืม ครับ
ตอนเช้าแล้วก็ตื่นแต่ดึกแล้วก็มาสูบไปนี่
อืม อันนี้รดน้ำวันละสองครั้งหรือเปล่าครับหรือว่า
เช้าเย็น
เช้าเย็นนะเช้าประมาณกี่โมงได้ครับ
เช้าประมาณ ตอนเช้านี่ประมาณสัก5-6 โมง
อ๋อตีห้า6
ตี 5 6 โมงแล้วแต่เราจะตื่น <laughs> ตื่นสวย <laughs>
โมงเช้าเลย อ๋ อ งานเองนะแล้วก็ตอนเย็นก็
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะช่วงนี้ก็นี่ก็ประมาณสัก5-6 โมงเย็นนะสี่ห้าโมงเย็นแล้วแต่ อืมครับครับเดี๋ยวขอชื่อคุณลุงอีกทีหนึ่งคุณลุงอะไรครับ
สมควร
คุณลุงสมควรนะครับครับวันนี้เราก็ได้มาชมสวนแตงร้านของคุณลุงสมควรนะครับ <laughs> ซึ่งก็ให้ความรู้เป็นวิทยาทานด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่า